พอจน ต้องจากจรบ้านนา ต้องจากมารดาเข้ามาเย็บผ้าอยู่เมืองสวรรค์
กราบสวัสดีสบายดีพี่น้องป้องปายเมื่อสุคู่สุคน <laughs> มื้อนี้ก็พบกับสาวน้อยคนเก่าคนเดิมพี่น้อง <laughs> ถ่าเห็นหยังเดี๋ยวนี้ ถ่าหยัง
เฮาสิมาเขาดาวนำกันนะทุกคน
พี่น้องกำลังถ่าเขาดาวอยู่จ้าพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยไม่คอนนี่ มันเป็นบ้าพี่น้อง เด็กน้อยสามตัวนี่มันเป็นบ้า
สอง
เอา <laughs> สามคนกับทั้งเจ้าของตัวนี่โอ้ยพี่บ้า พี่น้องมื้อนี้เฮามาเขาดาวนำกันเด้อจ้าส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่พี่น้องก่อนสิเข้ามากก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยเด้อจ้าพี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 ง <laughs> เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวน้อยได้เห็นคลิปดีๆให้พี่น้องเบิ่ง แม่นบ่สาวพร
แม่นแล้ว
สำหรับผู้ที่เข้ามาใหม่ก็ อย่าลืมเบิ่งคลิปนี้ให้จบแล้วก็กด ไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้สาวน้อยหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณล่วงหน้าเด้อจ้า ปีใหม่แล้วก็ขอให้ พี่น้องทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นขวัญยืนเนาะพี่น้องเนาะปีใหม่แล้วก็ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้องเนาะ ดูแลสุขภาพกันดีๆเด้อจ้าพี่น้อง FC ทุกคนเนาะบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวอยู่ฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศก็ดีเนาะพี่น้องเนาะ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเด้อพี่น้องเด้อ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะพี่น้อง คิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองพี่น้อง
คิดอีกในลูก
ก็ขอกำลัง ใจจากพี่น้องนี่ล่ะให้สาวน้อยได้ผ่านกดไวๆเนาะพี่น้องเนาะให้ครบ 1,000 คน 4,000 ชั่วโมงเนาะพี่น้อง สาวน้อยก็อยากสร้างรายได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็จะได้มีรายได้ เพิ่ม เพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงครอบครัวสาวน้อยเนาะ เพราะว่าเงินเดือนก็ ค่ากินค่าอยู่พี่น้องเอ้ย ก็อยากได้หาเงินจาก YouTube เนาะพี่น้อง ได้น้อยได้หลายก็อย่าแบบมาซอยๆกันแม่พี่น้อง เพราะว่าซะหน่อยก็เลี้ยงลูก เลี้ยงครอบครัวพี่น้องเอ้ยเงินเดือนออกมาก็ต้องโอนกลับบ้าน ให้แม่ค่านมลูกพี่น้องเอ้ย พี่น้องหนาวหนาวลมว่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยอยู่ทางบ้านหนาวอยู่บ่น้อทางบ้านเฮาพุ่นคือสิหนาวคักเนาะพี่น้องเนาะ โตนี่ เด็กน้อยชอบ <laughs> เฮ้ เฮ็ดหยังอ่ะ พี่น้องปอบ <laughs> ปอบสองคนมันสิกินไส้มันสิกินตับ อันนี้ก็สิเป็นห้องเก่า ซะหน่อยเนาะ อยู่ชั้น3ซะหน่อยนอนคนเดียว แต่ชั่วโมงนี้ซะหน่อยใหญ่ลงไปนอนข้างล่าง เพราะว่านอนผู้เดียวย่านผีพี่น้อง เฮ้ <laughs>
<sighs> ลมแฮงพี่น้องตกใจ
เยอะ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 เราเมาแล้วเว้ยเยอะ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  อ่ะเต้นเยอะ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 เมาเบียร์ดึงดึงดะดึงดึงดึงดะดึงดึงหนาวพี่น้องหนาววู้วู้เออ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 โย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  คนพี่บ่าพี่น้อง ถ้าเขาดาวกัน3คนพี่น้อง หอดยัง อ่ะพี่น้องเขาดาวนำกัน5 4 3 59 บาทมึงเหรอ เอาใหม่เอาใหม่พี่น้องเดี๋ยวเขามานับพร้อมกันเลยจ้า อ่ะพี่น้องเขาดาวนำกันพี่น้อง นับพร้อมกัน5 4 3 2 1 Happy New Year ไปเบิ่งผูพร้อมกันเลยพี่น้อง สบายดีปีไหนสบายดีปีใหม่
พี่น้องงามบ่พี่น้อง นี่ฟังนี่อู้ นู่น พูดพี่น้องโอ้ยพูดนี่งามมาเลย ป้าพี่น้องป้า ทางหน้าที่มีอย่างพี่บ่า เขาก็ได้ เอาไข่พยายามค่ะนะโอ้ พี่น้องเห็นบ่เห็นบ่ ป้าพี่น้องงามบ่ ป้าเถอะพี่น้อง ไลฟ์สดเนาะ ป้า มีแต่ฝั่งเดียวอะนี่ขึ้นหลังคาบนแล้วจะเห็นฝั่งนั้นมีไหม เวลาไปกัน ไอคอนสยามเลยเนี่ยป้าพี่น้อง เขาบอกมีงานเนาะ งามเลยพี่น้อง ป้าพี่น้องงามมาเลย ป้าพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง โอ้ยงามแท้ มางามแท้ล่ะ <laughs> นางฟ้ากะบ่ทอ มีแฟน
พี่น้องปอไปอยู่ใกล้คือสิคักเนาะ
สมุดงานเลยเขาพี่วอยแล้ว
เอียงเนี่ยเอียงนี่คือคืนเอ้ย
ปอทุกงามพี่น้องพวกนี้ดอกฟุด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  เห็นไหมพี่น้อง ปอพี่น้องพี่น้องพี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้อง โอ้ย สีแจ๋วแจ่ม เห็นไหมพี่น้อง สวย โอ้สวยงามมากเลย อุ้ย ป้าพี่น้องงามป้าอุ้ยพี่น้อง เนี่ยดอกนี้ทำไมงามจัง มางาม อุ้ยพี่น้องนี่งาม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  อุ้ยสวยมากสวยงามมากโอ้โหมุมนี้ สุดยอดเลย โอ้ เสียง
ครับ
อยู่ใกล้ในหูก็สิแตกพุ่น
ทำไม
เพราะตัวนี้แห้งมีมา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 
แบบถ้าเป็นโควิดนะบ่มีโควิดนี่แห้งขาเนาะเขาสิฉลองกันทุกเดือนเลย
พี่น้อง เขาห่อนปีใหม่แล้วจ้าพี่น้องทุกคน ตอนนี้เขาก็อยู่กับปีใหม่แล้วเนาะพี่น้องปีเก่ามันผ่านไปแล้วเมื่อวานนี้เนาะเมื่อนี้ปีใหม่เนาะพี่น้องเขาก็เปลี่ยนใหม่เป็นคนใหม่นิสัยเก่าๆก็เปลี่ยนซะเนาะพี่น้องเนาะปีใหม่แล้วก็เป็นคนใหม่เนาะพี่น้องเนาะ
จะปีใหม่
สวัสดีปีใหม่นะทุกคนสวัสดีปีใหม่เด้อทุกคน FC ทุกๆคนบ่ว่าอยู่ฝั่งลาวอยู่ฝั่งไทยอยู่ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะสวัสดีปีใหม่เด้อจ้าสุขภาพแข็งแรงเด้อมันยืนมันยืน มักคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้องหมดสุขุสุขคนเนาะ สุดท้ายแล้วขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบายบ๊ายบายแม่สาพร พร
ยัง